นช.ยืนยันการถอดถอนอดีตประธานวุฒิสภาและอดีตประธานรัฐสภานั้นเป็นไปตามขั้นตอนขณะที่ความคืบหน้าการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์นั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในวันพรุ่งนี้ครับ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินายพรเพชรวิชิตชลชัยบอกถึงขั้นตอนการพิจารณาการถอดถอนอดีตประธานวุฒิสภานายนิคมไวยรัชพานิชและอดีตประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ว่าเป็นไปตามขั้นตอนแต่ติดปัญหาของนายนิคมเพราะแผ่นดีวีดีจำนวน2แผ่นที่นายนิคมนำมาเพิ่มเติมนั้นที่ประชุมอยากทราบว่าเป็นหลักฐานใหม่หรือเก่าจึงได้ข้อสรุปว่าเป็นแผ่นดีวีดีที่ผ่านการตัดทอนมาจากหลักฐานเดิมในสำนวนคือแผ่นดีวีดีบันทึกเหตุการณ์การประชุมจำนวน 91 แผ่นที่ประชุมจึงไม่อนุญาตให้นายนิคมเพิ่มเติมหลักฐานได้ซึ่งวันที่ 8 มกราคม ปี 2558 จะเปิดแถลงคดี ส่วนกรณีถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องรอวันพรุ่งนี้ว่าทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์จะเสนอเอกสารเพิ่มเติมหรือไม่เพราะหากเพิ่มเอกสารต้องใช้เวลาในการศึกษารายละเอียดซึ่งวันที่ 9 มกราคม ปี 58 จะเปิดแถลงคดีซึ่งในวันพรุ่งนี้ที่ประชุมสนช.จะพิจารณา2เรื่องคือกำหนดวันแถลงเปิดคดีและพิจารณาคำขอพยานหลักฐานเพิ่มเติม